โอเคคราวนี้ครบเดือนแล้วนะครับ เรา เมื่อคืนมานั่งเคลียร์บ่อ เจอเปลือกกุ้งนะสรุปว่าได้ลอกคราบอย่าง อะไรเขาเรียกว่าอะไรประสบความสำเร็จนะครับเรามาดู พัฒนาการบ่อเรานะครับ อันนี้ถ้าตอนนี้เหลือบ่อเดียว จากเดิมเราทำเริ่มต้นที่2บ่อ นะครับเนื่องจากบ่อเนี่ย ตอนแรกนึกว่าตายยกบ่อที่ไหนได้เหลือเป็น 20-30 ตัวเลยแต่ว่าไหนๆเราก็เคลียร์ละ นะครับ เราก็เลยย้ายบ่อนี้มาอยู่บ่อเดียว ให้มาอยู่บ่อเดียวกัน นะครับตอนนี้กุ้งจากลูกกุ้ง1เซนตอนนี้โตประมาณ3เซนแล้วนะครับเดิมเนี่ยเราใส่เริ่มต้นที่250ตัวแต่บ่อเนี้ยเหลือ เท่าที่คาดการไว้เหลือประมาณ100กว่าตัวบวกบ่อเก่าไปอีก น่าจะ 20-30 ตัวนะครับย้ายมาบ่อนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องการที่ซ่อนเพิ่มนะครับ เราก็เลยทำที่ซ่อนเพิ่มให้มัน บอกว่าบ่อนี้ทำความสะอาด ไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยนะครับแต่ใช้วิธีเติมน้ำเข้าไปเติมแร่ธาตุเข้าไปนะครับเพราะว่า สังเกตเนี่ยบ่อน้ำมันจะค่อนข้างหายไปเยอะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเติมจากเต็มนะ เติมจากเต็มนี่เลยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยประมาณอาทิตย์กว่าเนี่ยน้ำพร่องไปเยอะมากไม่รู้หายไปไหน เราก็เลยต้องเติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ดูดน้ำออก แต่ว่าเราใช้เครื่องดูดอาหารเศษอาหารดูดขี้กุ้งดูดอะไรออกทุกๆ2วันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ่อน้ำจะใสมากดูสิ อีกอย่างหนึ่งตะกร้าลอกคราบ work นะครับ ส่วนชอบเข้าไปกุ้งชอบเข้าไป แอบลอกคราบกันค่อนข้างเยอะเนาะ เข้าไปว่ายน้ำเล่นบ้างก็มี อันเนี้ย work เลยต้องทำนะ ตะกร้าใบละ10 บาทเนี่ยเจาะรู ไปเลยนะครับแล้วก็ใบไม้ใหญ่ๆเนี่ยบัง เพราะว่ากุ้งอะขี้อายเจอเราปุ๊บว่ายหนีปั๊บ สรุปแล้วเนี่ยผ่านมา1 เดือนนะครับเปอร์เซ็นต์การรอดเนี่ยถือว่าสูงนะครับแล้วก็ลูกกุ้งค่อนข้างแข็งแรง นะ เดี๋ยววันไหนเราจะมาถ่ายกลางคืนให้ดูกันว่า ลูกกุ้งออกมาหาอาหารเนี่ยว่ายกันยังไงนะครับ
เดี๋ยวป้าปิดไฟก่อน
ว่าไปไหน
วันนี้เรามาให้อาหารกุ้งกันนะคะ กุ้งเป็นสัตว์กลางคืนต้อง ให้อาหารตอนกลางคืน
มาหยิบตรงนี้
อ๋อโอเคไป
ครับ มา daddy ให้ดู ตาม daddy มา Ready? You want to see? Ready นะ
ไฟฉายอยู่ไหน
เห็นไหม
ไฟฉาย ไหน
เห็นตากุ้งไหมเนี่ยตรงเนี้ยตรงหินเนี่ย3-4 ตัวเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเห็นละ ว้าวโตแล้ว กุ้งโตแล้วพี่กุ้งโตแล้ว
อยู่ตรงนู้นเลยตรงนี้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออโตแล้ว เห็นละเห็นละโอ้
นี่หนีละหนีไปละ ถ้าอย่าไปฉายใกล้ๆเพราะว่าฉายใกล้ๆแล้วกุ้งกลัว
นู่น นู่นเห็นไหม
นี่ตัวนี้ตัวเบลอเลยดินี่
ไหนดูสิโอ้ โอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวป๊าจะให้อาหารแล้วนะ
กุ้งกินเต้าหู้เป็นอาหารนะคะ
แล้วข้าวด้วย
กินข้าวด้วยเหรอ
ใช่ข้าวพี่กุ้ง เห็นกุ้งไหม มาม่าเห็นกุ้งพี่กุ้งกุ้งไหม
ก็ตาจ้าส่องสิส่องเฉยๆสิหมามามองไม่เห็นเลย
ป๊าป๊าให้อาหารอยู่
เนี่ยตรงนี้เห็นไหมเยอะแยะเลย
นี่ไงอยู่ใต้ใบไม้นี่เห็นละ
เห็นไหม
เออโอเคเห็นละ
นี่เห็นไหมออกมากินละเนี่ย
ไหน
ออกมากินเต้าหู้เห็นไหม
ไหน
เนี่ย ใต้หินเนี่ยที่ต้องมาตรงนี้ต้องมาฝั่งนี้ เห็นไหมเนี่ยหยิบเต้าหู้ไปกินเห็นไหม
มาม่า
ไม่เห็นเลย
เนี่ยเห็นไหมหยิบเต้าหู้ไปกินเห็นไหม
โอเคเห็นละ
เห็นตัวนู้นไหมตัวใหญ่นู้นนะเห็นไหม
เออ โอเค
ในบ้านเลย
ตัวใหญ่
โอ้ยเราเลี้ยงได้โตขนาดนี้แล้ว
ใช่งงกันดิมามี่งงเลยดิ
ใช่แบบนี้งง
ตอนแรกมองตัวแทบไม่เห็น
เออตอนที่ซื้อมาสั่งมาเนี่ยโอ้โห
นี่เห็นไหมเห็นไหม
ตัวเปียกเดียว
เห็นไหม
เออโตแล้ว
เห็นไหม
เออเห็นละ
เห็นไหม
อยู่ตรงนู้นกำลังจะวิ่งเข้าบ้านกุ้งกุ้งป่านนี้อยู่ดีก็
เนี่ยหนีไปดูตรงนี้
เข้าบ้านนูนวะ
โอเค
เข้าบ้านนูนวะ
โอเคครับ
เข้าบ้าน
โอเค
สีวากวะ
เนี่ยดูดิหยิบเต้าหู้ไปกินใหญ่เลยเห็นไหมดูดิ หยิบเต้าหู้ไปกินใหญ่เลยเห็นไหมเห็นไหมเต้าหู้วิ่งได้เห็นไหม เนี่ย
ง
เห็นไหม
่ำอยู่นะ อยู่ใช่ไหม
ใช่เห็นไหมพอแต่ว่าพอมันเจอแสงปุ๊บมันก็จะหนีเพราะมันกลัวมันตกใจ เห็นไหมมาแล้วเห็นไหม
โอเค
เดี๋ยวดูนะป๊าป๊าเปิด
ออกมา
นี่ตรงนี้นะเห็นไหมเนี่ย โอ้ไฟจะหมดแล้ว
ทำไม
ไฟหมดแล้วไฟดับ
ไง
ไฟดับไฟดับป๊าป๊าปั่นไฟกัน
ใช้ระบบปั่นไฟ
ป๊าปั่นไฟกัน
ทำไมไฟหมด ทำไมไฟดับ
ดูนะป๊าป๊ายกหินขึ้นมานะ ดูนะ ไปดูนะป๊ายกหินขึ้นมานะ
ทำไมป๊าป๊าจะยกหินขึ้นมาให้
พี่เขาจะนอนอยู่ข้างในแอบอยู่ข้างในนี้
โอ้
เนี่ย
ไหน
รีบวิ่งหนีเลย ไปละพี่เขาไปละ
โอเคไปเดี๋ยวไม่กวนละบ๊ายบาย
โอเค bye bye
ทำไมวันนี้
เดี๋ยวพี่เขาตกใจหรอก bye bye อู้เลี้ยงผ่านมาจะ2 เดือนแล้วเรามาดูขนาดกุ้งกัน ว้าว อุ้ยตัวนี้ก็ใหญ่ big big one นี่ this one โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้ยมีกล้ามแล้ว เริ่มมีกล้ามแล้ว ตัวใหญ่มากเลย ว้าว อ้าวหนีไปแล้ว
ใช้ตัวเนินก็ได้
ตัวนั้นไม่มีกล้ามไง ตัวอีกตัวหนึ่งมีกล้ามตัวนี้ก็ใหญ่ นี่อยู่ตรง ก้อนหิน
ป๊าป๊าพี่กุ้งกิน
เดี๋ยวป๊าป๊าให้ตาต้าส่งให้มามา
โอเค เห็นไหม
โอเค
เจ็ด อีกไม่เทิร์นได้
My turn.
ไม่เทิร์นได้
One more for that.
อีกจุด
โอเค
วันนี้อยู่เยอะมากเลย ทำไมวันนี้พี่กุ้งนิ่งจัง
ตอนก่อนเวียกำลังจะเวียงแล้วมันตัว พี่กุ้งก็ไม่มีตาอยู่
พี่กุ้งไม่มีตาเหรอ
แล้วตอนที่กำลังจะเวียงล่ะพี่กุ้งไม่มีตา
อ้าวเหรอ โอเค
ตอนนี้มีตาละ
กุ้งของเราเพิ่งจะลอกคราบเสร็จไปเมื่อสักครู่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม นี่เพิ่งจะลอกคราบเสร็จไปเลย เราเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเท่าหางนะครับตอนนี้ตัวเท่านี้แหละ ก็ใหญ่ขึ้นละเพราะว่าเขาเพิ่งลอกคราบออกไปนะครับเห็นไหม สวยงามมากเลยใช่ไหมคีต้าดูสิมันใสมากเลย
ใช่
ใสมากเลยอนาคตตัวเนี้ยหัวใหญ่ไข่โต
เราก็
<laughs> หัวใหญ่ไข่โตแน่นอน จะอร่อยไหม
ยังไงอันนี้คืออะไร
มันจะบิ๊กมากเลยตอนนี้ตัวแค่นี้ตอนไหน ถื
ต่อไปจะตัวแค่ไหน
อต้องหนวดถือต้องหนวดจับต้อง หนวด
How big พี่กุ้ง How big ต่อไปจะตัวแค่ไหน
ตรงนี้ยังไม่มีอาหารเลยต้าเนี่ย
นี่ใช่ไหม
มาแดดดี้
เราถ่ายวิธีให้อาหารกันนะคะ
เราจะให้อาหารที่พื้นนะครับที่ก้นบ่อเพราะว่ากุ้งเป็นสัตว์ที่กินก้นบ่อ เราจะมาพยายามไม่ให้บนผิวน้ำเพราะว่าเวลาเขาจะขึ้นมาลอกคราบ ตัวอื่นจะได้ไม่ขึ้นมารบกวนเวลาลอกคราบ
เทไปหมด
ยังมันเยอะเกินไปมาเดี๋ยวป๊าทำนี้ มันเยอะเกินไปใช่ไหมเราก็ต้องคนนิดนึงใช่ไหมแล้วก็เทตรงนี้ เห็นไหมให้มันทั่วๆใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ให้มันทั่วๆ
ค่ะ ก็จะทำ
แล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนี้อีกนิดนึงเดี๋ยว daddy stop อยู่ ตรงนั้นนิดนึงตรงนี้นิดนึง
โอเค
เทเลย เทแล้วก็กวักกอกน้ำ แล้วก็กวักกวักกวักให้มันไปไกลๆโอเคพอแล้วอย่าแรงเกินแรงเกินเบาๆเลย โอเค
โอเค
เสร็จแล้ว
กุ้งตัวใหญ่ ถ้าจะเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ แล้วแต่ความสามารถในการกินข้าว อ่ะ
ตัวนี้ด้วย
โอเค
เห็นไหม
ใช่
โอเค โอเค
ไม่ซ่อนอยู่
โอเค ไป
แล้วก็ตกใจแล้วเขาไม่ลอกคราบ
โอเค
มาครับวันนี้
ไปกินข้าวกัน
ทำไมวันนี้พี่กุ้งเราเลี้ยงพี่กุ้งตัวใหญ่เลย
ใช่แล้วก็เราเลี้ยงมานานแล้วพี่กุ้งก็กินข้าวแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นไงเหมือนต้าไงต้าก็โตขึ้นไง
2 เดือนเลยนะ เราให้อาหารมา2 เดือนแล้ว
ต้าก็โตขึ้นไง
แล้วพี่ไปอ่ะ
พี่ปาก็บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มขึ้นมาเรื่อยๆ
นี่ป้ามีออกซิเจนเองค่ะ
ไป โอเคไปกินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่น ไป